ครับ สวัสดีครับ สมชายเครื่องออกกำลังกาย NJ Fitness สุราษฎร์ธานีครับ ก็ได้ทำการมาส่งลู่วิ่งอีกท่านหนึ่งนะครับ นอกพื้นที่นะครับ บ้านนาเดิมกับ ที่ลูกค้าให้การสนับสนุนได้แก่ร้าน น้องสมายโฟนนะครับเป็นร้านที่ เป็นร้านที่ครบครันครับอยู่ในย่านนี้นะครับ เปิด3คูหาเลยนะครับสินค้ามากมายเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูลู่วิ่งที่เรา จัดตั้งทีมงานได้จัดตั้งได้ก็วางให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะ เดี๋ยวเดินไป ชมลู่วิ่งที่เราจัดวางอยู่นะครับ เดี๋ยวเรียนเชิญลูกค้าเดี๋ยวเดินนำหน้าไปก็ได้ครับ ครับ มีหลายรุ่นมากครับที่นี่นะครับ เป็นร้าน จำหน่ายโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็ถ้าลูกค้าสนใจก็ ร้านน้องสมายเลยนะครับ บ้านนาเดิมนะครับ ก็เราจะวางลู่วิ่งไว้บนชั้น2นะครับ ก็เดี๋ยว ท่านผู้ชม เข้ามาดูกันนะครับเนี่ยฮะ เป็นรุ่นที่ manual เล่นง่ายที่สุดครับลูกค้าครับรุ่นนี้นะครับ ที่ลูกค้าให้การสนับสนุนก็ในเรื่องของระบบฟังก์ชันนี่แหละก็ใช้งานแบบง่ายๆ ไม่ยากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูหน้าจอนะครับ การดูในส่วนของ เวลาอะไรต่างๆนะครับ ก็ใช้งานแบบง่ายๆนะครับ โดยเฉพาะ ส่วนพื้นที่ลู่วิ่งเนี่ยพอดีเลยนะครับ ตอบโจทย์ลูกค้าเลยนะครับ ก็ อยากจะเรียนถามลูกค้านะครับว่าชอบตัว product รุ่นนี้ใช้งานง่าย ชอบแบบส่วนไหนนะครับ ลูกค้าครับ
ก็คือมันเป็นยี่ห้อที่ว่าดูแล้วก็น่าจะ ทนทานแล้วก็ใช้ได้นานนะครับแล้วก็ของผมนี่ผมไม่เน้นแบบที่ว่ามัน ไม่ยุ่งยาก
อ๋อครับ
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วเน้น
ครับ
การวิ่งออกกำลังกายมากกว่า
ครับ
ไม่ได้ต้องการ option อะไรเยอะแยะมากมาย
ครับ
ใช่
ก็ต้องขอขอบคุณลูกค้ามากเลยครับ คืออย่างนี้ครับลูกค้าหน้าจอรุ่นนี้เนี่ยเป็นระบบ manual ซึ่งตามโจทย์ลูกค้าเลยนะครับ ที่กำลังมองหาเครื่องออกกำลังกายอยู่เนี่ย พื้นที่ลู่วิ่งกว้างและได้ยาวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนี่ก็คือหน้าจอเนี่ยเล่นแบบ manual การฟังเพลงอะไรต่างๆไม่ต้องไปโหลดแอปตั้งอะไรเลยนะครับ ต่อสายแล้วก็ฟังได้เลยนะครับ อย่างเช่นหน้าจอก็ดูเวลาดูแคลอรี่ ให้เราเน้นออกกำลังกาย แต่ท่านลูกค้าท่านนี้แกชอบในส่วนของบางครั้งเราปิด เวลาปิดแคลอรี่ ปิดระยะทาง แต่ให้เราเปิดใจ ครับเปิดใจซะมากกว่าในการออกกำลังกายว่าวันนี้เราเล่นทุกวันหรือเปล่านะครับ อย่างเช่นที่ลูกค้าถามมาว่าเยอะแยะไปหมดครับลูกค้าท่านนี้ที่ให้การสนับสนุนนะครับว่าร้านมีเยอะมากมากมาย เลือกกันไม่ถูก เป็นหมื่นหมื่นชิ้นเป็นหมื่นหมื่นยี่ห้อแต่เลือกร้านแบบไหนแล้วครับที่ลูกค้าได้อุ่นใจได้สบายใจนะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางครับนะฮะเป็นร้าน NJ Fitness สุราษฎร์ธานี นะครับต้องขอขอบคุณด้วยครับวันนี้ที่ลูกค้าสละเวลา ทำคลิปวิดีโอให้แก่ร้านนะครับ ครับสมชายสวัสดีครับผมสวัสดีครับขอบคุณมากครับผม